ธรรมะ พระอริยสงฆ์ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ
ดวงจิตนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ เมื่อหากว่าพวกเราทั้งหลายมาฝึกหัดสิ่งที่มันมีอยู่ในตัวนี้ ให้เป็นสัมมาทิฏฐิแล้ว ให้มีความถูกต้องแล้ว ตาหูจมูกลิ้นกายก็จะเป็นไปด้วยทั้งนั้น คือมีสัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ สัมมาวาจา สัมมาสังกัปโป เลี้ยงชีวิตก็ชอบ พยายามก็ชอบ ตั้งสติก็ชอบ ตั้งใจก็ชอบ เพราะจิตดวงเดียวนี้ มันเห็นชอบแล้ว อะไรอะไรทั้งหมดในอวัยวะร่างกายนี้ ก็ชอบไปด้วยเสียทั้งนั้น จึงพูดได้ว่า แม้จะมีอวัยวะร่างกายทุกส่วนก็จริง แต่ที่สำคัญก็คือ ดวงจิต โอวาทคำสอนของพระพุทธเจ้า ถึงแม้จะมีมากก็จริง แต่ว่าเมื่อเรามาพิจารณาดูแล้วก็คือ มาประพฤติปฏิบัติให้จิตดวงเดียวนี้เห็นชอบเท่านั้น ก็เป็นอันว่ามีทางที่จะพ้นจากทุกข์ไปได้ หลวงพ่อชา สุภัทโท